สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้า ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ติดต่อเก้าที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนาสุขสกุลค่ะ ดูดวงราศีธนู เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูดวงราศีธนู เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องการงานค่ะ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องการงาน การงาน การงานเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การงานขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่ เออ เขาเรียกอะไรอะ รอคอย หวังจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี เอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดี เรื่องที่รอคอยที่หวังจะให้เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความสมหวังเนี่ย เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ้ย เจ็ดสิบห้า ค่ะ ขอโทษค่ะ ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตกลงว่าเรื่องการงานให้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องการเงิน การเงินเปอร์เซ็นต์ การเงินเปอร์เซ็นต์ขึ้น ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องของการเงินนี้จะชัดเจนขึ้น จะสมหวังขึ้น จะราบรื่นขึ้น ก็เป็นไปได้อีกเช่นกันค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ เรื่องการเงินสมหวังขนาดนี้ก็ดีแล้วค่ะ ต่อไปเรื่องที่สาม เรื่องที่สามเป็นเรื่องการเดินทางนะคะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องการเดินทาง ในเรื่องของการเดินทางนี้ เออ เรื่องที่สามที่เป็นเรื่องของการเดินทาง เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่ เราเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ ไม่ทันใจ อึดอัดหน่อย ช้าหน่อยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ การเดินทางนี้ก็สมหวังได้ค่ะ ราบรื่นได้ค่ะ เมื่อกี้เก้าต้องบอกว่า ดูดวงราศีธนู เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เออ เก้าต้องบอกแบบนี้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> บอกใหม่ได้ถูกต้องไหมคะ ต่อไปเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องโชคลาภ โชคลาภเปอร์เซ็นต์ขึ้นน้อยมากค่ะ ขึ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอะไรที่ เอ่อ ประมาณว่าต้องต่อสู้อย่างหนักมาก เรื่องของโชคลาภนี้ ถึงจะ เอาเป็นว่าเรื่องของโชคลาภมันยังไม่เข้าที่เข้าทางขนาดนั้น แต่เดี๋ยววันข้างหน้ามันต้องเกิดขึ้นได้ประมาณว่าตอนนี้เหมือนเป็นการบอกให้รู้ก่อนว่า ภายในสามเดือนนี้เรื่องโชคลาภนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทาง เหมือนประมาณว่าต้องต่อสู้เรื่องอื่นอะ ต้องต่อสู้เรื่องอื่นถึงจะสมหวังมากกว่าค่ะ ต่อไปเรื่องที่ห้าเป็นเรื่องการเรียน เรื่องที่ห้านะคะ เป็นเรื่องการเรียน การเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนเสริมเรียนเพิ่มทักษะในด้านต่างๆ การเรียนวิชาชีพต่างๆ การเรียนเพื่อที่ว่าเออจะสอบแล้วจะสามารถ เขาเรียกอะไรนะคะ เรียนหนังสือจบไหม เรียนจบไหม นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ครอบคลุมค่ะ ครอบคลุมใช้ได้ทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เออ ขึ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถึงไหมถึงค่ะ หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายใน สาม เดือน ภายใน หก เดือน สาม เดือน หก เดือน อ่ะ มากอีกทีหนึ่ง เก้า เดือน ในเรื่องการเรียนนี้ จะสมหวัง จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น เอาแน่ๆ ความสมหวังอะรออยู่เลยค่ะ สมมุติถ้าถามว่าจะเรียนหนังสือจบไหม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจบชั้นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจบชั้นอะไรก็ตาม เรียนจบแน่นอนค่ะ เรียนจบแน่นอนค่ะ ถ้าถามคำถามแบบนี้เลยนะคะ เออแล้วก็เมื่อกี้ที่เก้าบอกว่าเรื่องของการเรียนอะหรือจะเป็นการเรียนที่เราเรียกกันว่า เรียนเพิ่มวิทยาฐานะน่ะ เรียนเพื่อเลื่อนเออเรียนเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะนี่ก็ใช้ได้อีกเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องของการเรียนนี้ดูท่าจะสมหวังดีค่ะในวันข้างหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่หกแล้วนะคะ เรื่องที่หกเป็นเรื่องความรัก ความรักของของหวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่าครบแล้วค่ะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ขึ้นขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่เดีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันคงมีหลายเรื่องที่เราเหมือนต้องจัดการต้อง ทำให้มันเข้าที่เข้าทาง ในช่วงของระยะเวลาที่กำลังเป็นอยู่นี่ค่ะแต่เอาเป็นว่าหรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือนนี้เรื่องของความรักนี้จะมีทางออกที่ดีจะมีทางออกที่ราบรื่นสมหวังก็เป็นไปได้อีกเช่นกันค่ะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ให้ เข้าที่เข้าทางหน่อยค่ะเออควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ให้เข้าที่เข้าทางหน่อยค่ะ ถ้าใช้คำง่ายๆแบบวัยรุ่นที่เขาใช้กันก็คือ ต้องทำตัวเป็นป้าข้างบ้านเนี่ยที่ไร้ซึ่งเหตุผลเนี่ย ให้มันน้อยๆหน่อย <laughs> ให้มันน้อยๆหน่อยอะค่ะ แล้วอะไรๆอะก็จะเขาเรียกอะไรนะกระเถิบดีขึ้น หรือสมหวังขึ้นได้ค่ะ หรือสมหวังเพิ่มมากขึ้นก็ได้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่เจ็ดนะคะเรื่องที่เจ็ด เรื่องที่เจ็ด การขายที่ดินค่ะการขายที่ดินการขายที่ดิน เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนระยะเวลาของเรื่องนี้เผื่อไปที่หกเดือนเต็มค่ะหกเดือนเต็ม หรือเป็นการบอกให้เรารู้ว่าถ้าตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องเออเขาเรียกอะไรอะ ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเออทำเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะทำอย่างต่อเนื่องไป เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะสมหวังขึ้นได้ในวันข้างหน้าค่ะให้อดทนทำไปอีกสักพักหนึ่งอะค่ะเออ อ่าต่อไปครบเจ็ดเรื่องแล้วค่ะเจ็ดเรื่องละ เก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เก้ากำลังล้างไพ่แล้วก็เตรียมตัววางไพ่ก่อนนะคะ เอาละ เก้ากำลังจะเตรียมวางไพ่แล้วค่ะ ล้าง ล้างไพ่เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ล้างไพ่เสร็จละ ล้างเสร็จแล้ว คราวนี้ก็กำลังวางไพ่อยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่แปดค่ะ เรื่องที่แปด เรื่องที่แปด การขายบ้านค่ะ การขายบ้าน เรื่องที่แปดนะคะ เรื่องที่แปด การ การขายบ้าน การขายบ้าน เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เออ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถึงค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหม ถึงค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ เรื่องที่แปดนี้ เรื่องการขายบ้านนี้ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน เต็มที่แล้วค่ะ ก็คือมีความชัดเจนราบรื่นสำเร็จสมหวังตามนั้นค่ะ ต่อไปเรื่องที่เก้านะคะ เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม มีนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ มีค่ะ และเราเองก็ตั้งใจทำและอดทนทำเรื่องที่ดี ที่ควรจะทำอ่ะ ต่อไปด้วยค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบแล้วนะคะ เรื่องที่สิบ เรื่องที่สิบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม เรื่องที่สิบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม อ่า ดูท่าเหมือนเราจะมีความใจร้อนวู่วามขึ้นบ่อยๆนะคะ ดูเราจะมีความโลเลแปรปรวน แล้วก็ใจร้อนวู่วามขึ้นบ่อยๆด้วยค่ะ อ่า เรื่องอุบัติเหตุเนี่ย มัน มันเตือนว่าถ้าเราประมาทเลินเล่อสะเพร่า ประมาทเลินเล่อสะเพร่า แล้วก็ยังใจร้อนวู่วามอยู่ ยังใจร้อนวู่วามอยู่แบบนี้ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอ่ะ มีเลยค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่เรียกว่าพอจะเข้าควบคุมได้ยังมีไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ ถ้าไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแบบนั้น หรืออาจจะหมายถึงการที่บางทีเราอาจจะมีปากมีเสียงกับใครอ่ะ อย่างแตกหักอย่างรุนแรงอ่ะ ได้ง่ายๆอ่ะ ก็เป็นได้นะคะ ถ้าไม่ใช่หมายถึงเรื่องการมีอุบัติเหตุอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นความหมายนี้เป็นความหมายเดียวอ่ะ สมมุติก่อนอ่ะ สมมุติอ่ะ สมมุติว่าเป็นความหมายอย่างอื่นด้วย อย่างที่ก้าวบอกเมื่อกี้อะค่ะ การจะมีปากเสียงกับคนอื่นอ่ะ ถึงขั้นที่เรียกว่าแตกหักรุนแรงอะค่ะ แตกหักอย่างรุนแรงเลยอะ ก็เป็นได้อีกเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ เรื่องที่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การมีบ้านใหม่ก็ตั้งแต่มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก <laughs> ครบแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ เอ่อ การมีบ้านใหม่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้เผื่อไปที่ หก เดือนเต็มๆค่ะ หก เดือนเต็มๆค่ะ ถึงจะสมหวัง ถึงจะชัดเจน ถึงจะเข้าที่เข้าทางขึ้นค่ะ เพราะมันต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ หก เดือนเต็มค่ะ เผื่อไว้ก่อนค่ะ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ การออกรถใหม่ก็มือ ก็ตั้งแต่ ก็ตั้งแต่มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก <laughs> ครบแล้วค่ะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือถึง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถึงอันสุดท้ายที่เราเรียกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอางี้เข้าใจง่ายๆ เปอร์เซ็นต์น่ะขึ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความพยายาม ขึ้นอยู่กับโชคชะตา วาสนา ความพยายาม ความตั้งใจของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ แต่เอาเป็นว่า แล้วก็ระยะเวลาของเรื่องนี้ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือนเต็มที่หมดแล้วค่ะ เรื่องนี้ต้องชัดเจน ต้องสมหวัง ต้องราบรื่น สมหวังเข้าที่เข้าทางอ่ะ เป็นไปได้ เป็นความจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบสามแล้วนะคะ เรื่องที่สิบสาม เลขที่บ้าน เรื่องที่สิบสาม เลขที่บ้าน เลขที่บ้านที่กำลังอยู่ เลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ เลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ ก็คือโดยรวมๆอ่ะดีอยู่ค่ะ ไม่ได้แย่นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ประมาณว่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะ ถ้าเราเข้าที่เข้าทางกับตัวเองมากขึ้น ประมาณว่า เรื่องต่างๆเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นได้ค่ะ เรื่องต่างๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นได้ค่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปเป็นเรื่องที่ สิบสี่ เรื่องที่สิบสี่ เรื่องที่สิบสี่แล้วนะคะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ โดยรวมๆแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์นะ เอ่อ <laughs> อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเป็นการบอกให้เรารู้ว่า คือมันค่อมกันอยู่อะค่ะ ระหว่าง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันค่อมๆกันอยู่อะค่ะ เมื่อกี้ก้าวก็เลยลังเลใจ ลังเลใจแล้วก็พิลี้พิไลอยู่ค่ะ ลังเลใจพิลี้พิไลอยู่ค่ะ <laughs> หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่จะให้มันเต็ม เจ็ดสิบ ได้เนี่ย มันคงหมายถึงว่าอยู่ที่ตัวเราด้วยอะค่ะ แล้วก็หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับ นับ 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 นับจากวันนี้ไป ภายใน เก้าสิบ วันภายใน สาม เดือน เรื่องของสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจจะมีมุม เอ่อ ถึงจะมาช้าหน่อย เอ่อ ถึงจะมาช้าหน่อย แต่ท้ายที่สุดแล้วสมหวัง เอ่อ เรื่องของสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจน่ะ ท้ายที่สุดแล้วสมหวัง หรือบอกให้รู้ว่าต่อจากนี้ไปทำอะไรให้ ควรทำอะไรกับชีวิตเนี่ย ให้รอบคอบมากขึ้น ให้ใจเย็นมากขึ้น เพื่อที่สุขภาพของร่างกายหรือจิตใจเนี่ย มันจะได้แบบ เออ เขาเรียกอะไรอะ มีมุม มีมุมของ เขาเรียกว่ามีมุมของด้านที่ดีๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ เออ ถ้าเรา เรา ถ้าเรามีแต่พลังงานด้านของความใจร้อน ความวู่วามบ่อยๆ ความโกรธง่ายบ่อยๆ ความโมโหบ่อยๆ มันก็กระทบ อย่างแรกมันกระทบต่อจิตใจเราก่อนเลย ถูกต้องไหมอะ เออ เพราะพลังงานทางลบมันเยอะไปอะเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ความหมายของมันก็คือให้ใส่พลังงานทางบวกให้มาก แล้วเรื่องที่ดีหลายๆเรื่องจะรออยู่ หรือหมายถึง ถ้ารู้ว่าใจร้อนวู่วาม ก็ให้ทำอะไรที่เราเรียกกันว่า รู้จักพิลี้พิไลขึ้นบ้าง อะไรอะไรก็จะใจเย็นขึ้นได้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> อ่ะ สิบสี่ เรื่อง สิบสี่ เรื่องค่ะ สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้ว เก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ตอนนี้ก้าวกำลังล้างไพ่อยู่แล้วค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่ กำลังล้างไพ่อยู่นะคะ ล้างไพ่อยู่ค่ะ แล้วก็กำลัง ตอนนี้เตรียมจะวางไพ่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าเตรียมวางไพ่แล้วนะคะ เตรียมวางไพ่ละ ตอนนี้กำลัง ตอนนี้เก้ากำลังวางไพ่อยู่ค่ะ กำลังวางไพ่อยู่ กำลังวางไพ่อยู่ค่ะ กำลังวางไพ่อยู่นะคะ อ่า เก้าวางไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางไพ่เสร็จแล้ว เออ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สิบห้าค่ะ เรื่องที่สิบห้านะคะ เรื่องที่สิบห้า เรื่องที่สิบห้า การสอบข้าราชการ การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าในสถานที่ต่างๆ ใช้ได้ครอบคลุมทั้งหมดตามนั้นเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเราเองก็ต้องเขาเรียกอะไรอะ ถ้ามี มีความเขาเรียกหย่อนยานตรงไหน หย่อนยานตรงไหน ยังรั่วอยู่ตรงไหน ก็อุดรูรั่วเนี่ยให้เต็มที่ค่ะ ในช่วงเวลาที่ยัง ยังเหลือเวลาอยู่ ยังเหลือโอกาสอยู่ ก็เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้เต็มที่ แล้วก็อุดรูรั่วเนี่ยของตัวเองเนี่ย ให้ได้เยอะให้มากที่สุดค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็จะสมหวังหรือเป็นความจริงขึ้นมาได้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบหกนะคะ เรื่องที่สิบหก การค้าขาย การค้าขายออนไลน์ การค้าขายตามตลาดนัดต่างๆ การค้าขายตามสถานที่ต่างๆ การค้าขายตามข้างถนน การค้าขายตามห้างสรรพสินค้า เอาเป็นว่าใช้ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องนี้จะสมหวังขึ้น ราบรื่นขึ้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เอาเถอะค่ะ คำว่ามุมสมหวังเนี่ย จะมีมุมแห่งความสมหวังเนี่ย รอคอยอยู่ ได้เลยค่ะ ในวันข้างหน้านี้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบเจ็ด เรื่องที่สิบเจ็ด การใช้หนี้ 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 เรื่องที่สิบเจ็ด การใช้หนี้ เอาเป็นว่าการใช้หนี้น่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางขนาดนั้น แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยอะค่ะ เต็มที่เข้าใจว่าเรื่องนี้ ถ้า ถ้าเป็นจำนวนเดือนเหรอ เดือนที่สี่น่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้นมาได้สักหน่อยแล้วมั้ง เอาอย่างนี้ค่ะ เข้าใจว่า สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนเนี่ย เต็มที่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าเปอร์ เปอร์เซ็นต์ขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจำนวนระยะเวลาเนี่ย เราเผื่อไปก่อนเป็นเรื่องสมมุติก่อนก็ได้ค่ะ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน แต่เอาเป็นว่าใน สาม เดือนเนี่ย มีกำลังเนี่ย ที่จะเริ่มได้ใช้เนี่ย ขึ้นมาบ้างแล้วมันช้าหน่อย แต่มันได้ใช้หนี้ออกไปค่ะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม เรื่องที่ สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม การเลิกกับมือที่สาม เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ มีความหวังมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหม มันมีค่ะ ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆได้ค่ะ ว่าเราจะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ค่อยเป็นค่อยไป เอ่อ ใจเย็นๆ แล้วก็ไม่ ไม่วู่วามอะค่ะ เออ ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนให้เวลาอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ประมาณนั้นอะค่ะ เพราะอีกฝ่ายก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่ทันใจ เราก็ต้องเหมือนแบบปรับตัวแล้วก็รอเขาสักหน่อยอะค่ะ มันก็จะเข้าที่เข้าทางได้ แล้วก็มีความหวังขึ้นมาได้ค่ะ เอาเป็นว่าให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ ต่อไปเรื่องที่ สิบเก้า แล้วนะคะ การติดทหาร เรื่องที่ สิบเก้า การติดทหาร เก้า เข้าใจว่าติดนะคะ ติด เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ แล้วก็หลังจากติดทหารแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องที่ดีอ่ะ มีอ่ะ มีมารอน่ะ เขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอเลยอะค่ะ เรื่องที่ดีเนี่ย ตั้งหน้าตั้ง เรื่องที่ดีมีมารอเลย เรื่องที่ดีตั้งหน้าตั้งตารอเราอยู่เลยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตอะของเราน่ะ ในมุมที่ดีอะมากๆอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว เรื่องที่ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม เรื่องที่ยี่สิบแล้ว มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เรายังพอที่จะมีทางออกได้บ้าง รับมือไหวอยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เรายังประคองได้อยู่ค่ะ ยังไหวอยู่ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในระหว่างนี้เราก็มีความตั้งใจจริง มีความจริงใจที่จะขอโทษขออโหสิกรรมค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะ ปลดล็อกกันได้ค่ะ คลี่คลายขึ้นได้ ผ่อนคลายขึ้นได้ค่ะ ขอให้ตั้งใจทำอย่างจริงจัง ตั้งใจค่ะ ต่อเนื่องค่ะ ต่อไปเรื่องที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ต้องไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ไม่เพิ่มปัญหา ไม่สร้างปัญหาด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงปัญหาได้ ควร ควรที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาค่ะ ก็คือขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ควร ควรจะเลี่ยงปัญหา หลีกเลี่ยงปัญ ควรจะหลีกเลี่ยงปัญหาค่ะ ไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมาค่ะ เอาละ ยี่สิบเอ็ด เรื่อง ยี่สิบเอ็ด เรื่องผ่านไปแล้วค่ะ เก้า ล้างไพ่ ก่อนนะคะ ยังเหลืออีก สามเรื่องค่ะ เหลืออีกสามเรื่อง เก้า ล้างไพ่ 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 ล้างไพ่แล้วก็ ล้างไพ่แล้วก็ วางไพ่ก่อนนะคะ ล้างไพ่ วางไพ่ เอาละค่ะ เก้ากำลัง ล้างไพ่อยู่ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวทยอยวางไพ่แล้วค่ะ เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวทยอยวางไพ่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ยี่สิบสอง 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 การออกจากเรือนจำ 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 มีความหวังขึ้นบ้างไหม มีค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเราเองก็ต้องทำตัวให้ดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ทำตัวให้ดีอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ขึ้น ขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาเราเผื่อไปที่ ก็ตั้งแต่ สี่ เดือนจนถึง เก้า เดือนเลยค่ะ สี่ เดือนถึง เก้า เดือนเผื่อไว้ก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเก้าเริ่มต้นที่ตั้งแต่ สี่ เดือนถึง เก้า เดือนค่ะ เผื่อไว้ก่อนค่ะ เต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ให้ เมื่อกี้เก้าบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถูกไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สี่ถึงเก้า เดือน แล้วก็ต้องทำดี ต้องทำดีอย่างต่อเนื่องตลอดด้วยค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสาม เรื่องที่ ยี่สิบสาม การมีลูก เรื่องที่ ยี่สิบสาม การมีลูก การมีลูก มีความหวังมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ ภายใน สาม เดือน แล้วก็ สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน เต็มที่แล้วค่ะ เราก็ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการหรือทำให้มันเข้าที่เข้าทางอะค่ะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มีขึ้นค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ความสมหวัง เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ความสมหวังมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหมมีค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่เราจะทำให้มันสมหวังขนาดไหนด้วยค่ะ ต้องทำอย่างต่อเนื่องตลอดตลอดด้วยนะคะ ความสมหวังนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยก้าวกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เก้าค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ